อยู่คนเดียวยามแก่ แค่มี 10 สิ่งนี้ แก่ไปก็อยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งลูกหลาน เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ความคึกคัก แต่คือความสงบ ไม่เหงา ไม่เจ็บ และไม่เสียใจในสิ่งที่ผ่านไป อยู่แบบเข้าใจความจริง ไม่ใช่หลอกตัวเองว่า ลูกจะไม่มีวันทิ้งเรา 1. อย่าคาดหวังจากลูกหลานมากเกินไป ไม่ใช่เพราะเขาไม่รัก แต่เพราะเขามีชีวิตของเขา มีภาระ มีหน้าที่ มีโลกของตัวเอง ถ้าเราอยู่อย่างเข้าใจ เราจะไม่เจ็บ แต่ถ้าอยู่อย่างคาดหวัง สุดท้ายเราจะเสียใจเอง 2. เก็บเงินไว้ใช้เองบ้าง เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ตอนแก่เงินคือความอุ่นใจ มีเงินไว้ใช้เองคือการไม่ต้องก้มหน้า ไม่ต้องเกรงใจ และไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าเราเป็นภาระ 3. ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด ยิ่งแก่ยิ่งป่วยไม่ได้ ไม่ใช่เพราะไม่มีคนดูแล แต่เพราะการป่วยทำให้ใจเราอ่อนแรง ดูแลตัวเองได้คืออิสระที่แท้จริงของคนแก่ 4. ให้อภัยคนเป็นและปล่อยวางให้เป็น การเก็บความโกรธเอาไว้ ไม่ได้ทำให้ใครเจ็บ นอกจากตัวเราเอง บางเรื่องเขาลืมไปแล้ว มีแต่เราที่ยังเจ็บอยู่คนเดียว ปล่อยได้ ใจจะเบา 5. อยู่ในที่ที่ใจสงบ ไม่ต้องหรู ไม่ต้องใหญ่ แค่เป็นที่ที่เรานอนแล้วสบายใจ ตื่นมาแล้วไม่อึดอัด บ้านที่สงบคือสวรรค์ของคนแก่ 6. มีเพื่อนคุยที่จริงใจ อย่ารอแต่ลูกหลานโทรมา เพื่อนวัยเดียวกัน เข้าใจความเหงา เข้าใจความแก่ และเข้าใจความเงียบ บางครั้งเพื่อนคือยาที่ดีที่สุดของใจ 7. ทำในสิ่งที่รักให้มากที่สุด ถ้ายังมีแรงยังมีกำลัง อย่ารอให้แก่กว่านี้ อยากทำอะไรทำ อยากใส่อะไรใส่ ความสุขเล็กๆ คือกำไรชีวิตในบั้นปลาย 8. ไม่ยึดติดอดีต ไม่กลัวอนาคต อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งเดียวที่เรามีคือวันนี้ ถ้าวางอดีตลงได้ วันนี้จะเบาขึ้นทันที 9. พึ่งพาตนเองในสิ่งที่ยังทำได้ ทำกับข้าวเองได้ เดินเองได้ ดูแลตัวเองได้ นั่นคือศักดิ์ศรีของชีวิต การไม่เป็นภาระใคร คือความภูมิใจเงียบๆของคนแก่ 10. ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เปรียบเทียบกับใคร ชีวิตมาถึงจุดนี้แล้ว ไม่มีใครต้องชนะใคร ไม่ต้องอวด ไม่ต้องแข่ง แค่ชนะใจตัวเองให้ได้ในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว บั้นปลายชีวิตที่ดี ไม่ใช่ชีวิตที่มีคนเยอะ แต่คือชีวิตที่ใจไม่ทุกข์และไม่ต้องขอใครอยู่
งามไหมจ๊ะ